มาตลาดกันครับมาตลาดโนนสูง เดี๋ยวมาหาซื้อของ ไปทำปลาจุ่ม ตอนนี้ตอนกี่โมงสิบโมง เราไปซื้อผักก่อน นี่นี่นี่รายการ
อืม
รายการ อืม
หันขานะบอก
เออเดี๋ยวมัน เอาไม่ครบ เราจะเขียนรายการมานะครับเพราะว่า
หอมปลาแดกเนาะ
เดี๋ยว มันเดี๋ยวจะลืม แล้วก็ผักทางโน้น ทางโน้นเลย ตลาดตอนกลางวันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าตอนค่ำเนี่ย จะเต็ม อันนี้เราซื้อปลาไปละ นี่แหละมีที่นิยม
ยังลูก อ่า
นี่เอาไหม
โอ้หัวไชเท้า
เรียกเลย
อ๋อหัวไชเท้าเอาประมาณไหน อันนี้จะตก ยาวๆนะ หัวไชเท้า อย่าลืมตัดออกนะ หัวไชเท้า
ราคาห้าบาทลูก
ครับ มีพริกขี้หนูไหมครับ
ไม่มีครับผม
นี่รอนรอน
อ่า
บ้านเราธรรมดา
อ่าอันนี้อะไร อัน อ่าขึ้นช่ายเห็นบ่ครับนี่
จ้าจ้า
ขึ้นช่าย
เดี๋ยวซื้อไป
อ่าติ๊กหน่อย
อืม นี่
ขึ้นช่ายมีมี มีขิงบ่แม่
นี่ครับ
ครับ อืมนี่นี่ถั่วลิสง นี่ใช่ไหม
อืม
อืมอันนี้ถั่วลิสง ครับ เอ่อ มีอะไรอีกนะ เช็คเช็ค ขิงเอา แม่มีแยไอ้ตะไคร้บ่
ฮะ
ตะไคร้
อืม
แยกแยกนะครับบ่เอาบ่เอาเป็นชุดแกง
แยก
ครับเอาแต่ตะไคร้ ห้าบาท นี่นะครับ
อันนี้เอาบ่
อะไร
หัวหอมอ๋อ
อืม ไม่
ปกติเขาใส่นะ
ไม่ไม่ หอมแดงบ่
ผักบุ้งเอาบ่
พริก อ่าผักบุ้ง ผักบุ้งอ่า
เอาห้าบาท
ครับห้าบาทครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็
ผักบุ้งสามกรัมยี่ห้าลูก
ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดขาว
สามกรัมบอยี่สิบห้า จะเกินสองกรัม
ไม่งั้นเราเอากำนั้นมาก็ได้ดิแม่จะแม่จะเอายี่สิบบาทกำเก่าเก่านี่อ่าละมันกินได้ไปกินเดี๋ยวนี้ลูกไม่เป็นไรยายแถมให้ไปเลยเอายี่สิบบาท
นี่เหรอคะ สามกรัมนี้
แถมให้ไปเลยหมดแต่หมดนั่นแหละยี่สิบบาท
อ๋อขอบคุณค่ะ
ผักกาดขาวด้วย ไม่ไม่ใช่อันนั้นกะหล่ำ
ขาวไม่ใช่กระหล่ำลูก
อ่านั่นแหละ อืมหัว
มันยุกลงมันก็ได้หลายมันแม่ต้มเกิดหยังมันหอบไปเห็นหอบอากาศขาวใส่ตรงหัวไง
อ่า
อันยุกลงมันก็เป็นเขาเห็นหลายเด้
อ่า
เห็ดห้าบาทลูก
เอาไหมล่ะ อืม
เอาไหม
ติ๊กติ๊กนะติ๊กติ๊ก เหลืออะไรพี่ดูหน่อย
เส้นสุด
เออ ร้านเดียวครบจบที่เดียว กลางเว้นนี่คนเก่าบ่หลายเนาะแม่นะ
บ่ค่อยมีคน
เพิ่นเพิ่นมาประมาณจักบ่ายสามบ่
เงียบเงียบเงียบไปยังก็เงียบเบิดมือยังคำ
ครับ
ยี่สิบห้า ห้า
เรามี พี่ก็เขียนอยู่แค่นั้นนะเรา ก็ไม่มีอะไร อืม อะไรแบมือทำอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยว นี่ก็เป็นตลาดเทศบาลโนนสูงนะครับ ออกจากตัวเมืองอุดรมาประมาณสิบหกกิโล ก็เป็นตลาดใหญ่ใหญ่มากนะครับ ที่นี่เพราะแต่ตอนนี้มันเป็นช่วงประมาณสิบ สิบโมงสิบเอ็ดโมง คนก็ นู่นแหละ บ่ายสาม สี่โมงเย็น คนก็จะเยอะ ก็จะมี มีสินค้าทุกอย่างนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเนื้อหมูพวกปลาผักด้านในเป็นผลไม้ ลึกเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าออกไปทางนี้ก็จะเป็นถนน มิตรภาพ สายอุดรขอนแก่นนะครับ มองไปตรงนี้
เดี๋ยวแม่ใช่ของใส่ถุงกัน
ครับ ทั้งหมดสองร้อยเท่าไหร่กับแม่
อ๋อ
สองร้อยสามสิบครับ
สองร้อยสามสิบ
ตัวนี้ เอาไปนี่
เอาละ เป็นจะตัดออกว่าตะไคร้
เขาเป็นยังครับ โอ้
ทอนเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเนาะ
จ้า
ครับ
จ้าแต่ลงมากลูกไม่ได้เงียบไม่ขายของ
ครับ ครับ
มิดซีรีส์ล่ะเขาขาย
<laughs> ไปเรา
เก็บตังค์ก่อน
อ่าเก็บตังค์ก่อน ตังค์เยอะอยู่โอ้ยดินสอโอ้ยไม่ต้องเอาแล้ว มันสกปรกไปเลย
อ๋อดินสอพุทธิละ
โอ้มันอยากอยู่นี่
ถ้ายังตื่นให้อีกวันนี้
ครับ
หมดหมดที่
ก็คง คงหากิน อะไรหวานๆในเซเว่น กับข้าวสำเร็จ ก็มีนะครับตอนเย็นก็จะเยอะ เดินไปทางนู้น แล้วเราเราไปเซเว่นนะ
เนาะ มันกำลังแนมหาไปเบิดเลยนี่
อืม อืมกล้วย อันนี้แก้วมังกร อืม
เคยกินหมากอันนั้นบ่บ่ฮู้ว่าเขามาขายบ่นั่นน่ะ
อะไร
เขาเอิ้นว่าหมากหยังเกาะอันนี้นะเดี๋ยวข้อยชี้ให้เจ้าเบิ่งนะ
สา
นี่นะอยู่หลังเฮ็ดนี่นะ
อ๋อหมัก หมักหวด
อีหลีบ่
หมักหวด
เฮ็ดบ่
หมักหวดนี่แม่นหมักหวดคาบ่ หมากหยังกันเลย
อ้วนบักแข้งบ่
บ่
แม่เอื้อนหมากหยังก่อนนี่ หมากหยังก่อนนี่ แม่ เออ
มัน
เขาจะว่าบักหวดขาวสันบ่มีบ่แม่น
โอ้มันมันสุกไปนี่
แม่มาตอบบ่ได้ว่าบ่รู้จัก
อ๋อ
เจ้าเคยอยู่บ่
กา
มาตอบไปแน่บ่รู้จัก
บ่มันบ่มั่นใจปานใดโอ้บ่ มัน
สูงไปว่าซั่นก็บ่ตอบบ่ได้
เขาเจ้ากินยังไงครับ
เขากินได้มันจังสิ
มันสุกไปนี่
บัวมันดิบอยู่
มันมันสุกมันต้องเป็นยังไงโอ้ยกินในมัน
มันดำ
มันต้องไปต้มก่อนวันบ่
อืม
ต้องต้มบ่
ใช่กินได้เลย
กินกินดิบๆนี่บ่ได้บ่
ได้ได้
กินดิบได้
บ่
ได้อืม
อืม
บ่ไอ้
ได้อืม
มัดเท่าไหร่แม่
คันมันสุกนี่มันมันสีอัน
เออมาตอบเจ้าบ่ได้
เพิ่นขายอยู่บ่นี่หรือว่าเพิ่นกินอันนี้
สีดำบ่
จ้าสีดำ
คันมันสุกมันสิสีดำ
นี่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 มันจะเป็นยังไงลูกมันเหิมแล้วเนี่ยเอาไปกิน
อ๋อ ครับ
คันมันอ่อนๆเขาจะลวกมั้ง <coughs> นี่นี่
อ๋อ
โอ้ยแกน
มันสิฝาดมันบ่
บ่เกิน อืมใช่
อืม
บ่เกินสิบบาทหรือยี่สิบบาทนี่แหละ
อืม
บ่ติดราคาไว้เว้ย
โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
อืม
อ๋อ
อืม
นี่แหละบักแก้งลูกอันค่ะมันสิสุกมันสิเป็นจังซี่
มัก มักเข่งว่าติ
จ้าบักแก้งนี่นี่นี่คันสุกมันสิ
อืมหมากเข่ง
อ๋อ
เป็นจังซี่
อืม
มันสิเคี่ยวนี่สุก
อืมอ๋อ
อืม มันจะฝาด
อืม
มันจะฝาด มันจะออกฝาดออกหวาน
อ๋อ
จ้า
เป็นหมากไม้อีสานเนาะ
อืมของของอีสานดังเดิมจ้าจ้าแม่ก็บ่ฮู้เขาบ่เขียนเขาเขาเอากวางไว้ดีก็สิยี่สิบบาทกับเฮ็ดเลยลูกค้านั่นแหละ
อืมดั้งเดิม หากินยากนะ ครับ อ๋อ อ๋อครับครับ ครับขอบคุณครับแม่
จ้าจ้ามันจะเป็นฝาดลูก
อ๋อครับ
ถ้าสุกก็จะดำ
อ๋อครับ <laughs> อืม โอ้กล้วยเนาะ ใหญ่ดีวะ
ตัวเองได้ปะ
โอ้สมอุดมสมบูรณ์นี่ดีกล้วยนี่
แม่ค่ะบ่อยู่แล้วมั้ง
อันเด้ ครับ กล้วยหวีเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ อ๋อมันสมบูรณ์ดีหน่วยเต็มดีนะครับ
มีหยังตื่มบ่
หืม
อยากได้หยังตื่มบ่
อ่าบ่อยากได้แล้ว
บ่มีล่ะ
อืม หากิน
พี่เอกบ่อยากซื้อ
หืม
เอาแต่ปลาเนาะ
ปลาครับก็มี
บ่อยากซื้อลูกชิ้นเต้าหู้เติมติ
ซื้อก็ได้เดี๋ยวเอาของไว้รถกัน เดี๋ยวเข้ามาอีกทีหนึ่ง ก็ไปหาลูกชิ้น ตรงไหน ตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยนะ
เออ
อืม ลัดไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย ได้
ได้
ระวังลื่น
ช่องแข็ง
อืมอืม อืม ไม่มีลูกชิ้นเหรอครับ
อืมเสีย
อื
อ๋อ
ม
ทางนู้น
อ๋อ
ไปดู ลูกชิ้นอยู่ทางไหน
ได้ได้จะเป็นตัวที่มันมีบ่
อืมอืม ลูกชิ้นสักหนึ่งอันก็ได้ อืมเต้าหู้ตัวเต้าหู้
ตัดเอาหั้นนะเฮ็ดแล้วมาตัดเอาหั้นนะ
อืม
เห็นแต่เต้าหู้ที่มันแบบเขาเจ้าใส่ถุงซีลเรียบร้อย
เหมือนเหมือน เหมือนที่อยู่ใน เหมือนที่อยู่ในคลิปจีนใช่ไหม
เออ คือสิได้หลายเอาไปต้มคือสิแซ่บ
อ่าเอาไว้กัน เดี๋ยวขอเข้าไปอุดหนุนกิจการหน่อยเซเว่น
เอานี่ไหมได้ปะ ไม่อยากกลับแล้ว
อ่ะ
โอ้คุณตำรวจมาทำอะไร
มีราคาติดนะครับหนึ่งร้อย ร้อยบาท เอา
อันนี้อันนี้
เอาเอาไว้นี่ครับเดี๋ยวค่อยทำ ตอนนี้อาหารปลาจุ่มนะครับ เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนตอนที่เราไปตลาดนะครับไปตลาด โนนสูงประมาณตอน สิบโมง สิบเอ็ดโมง เสร็จเรากลับมาถึงประมาณเที่ยง แล้วผมก็ มาทำ คำล่าเตรียม เตรียมน้ำพริกผมก็เตรียมพวกปลาพวกอะไรเตรียมทำน้ำซุป อันนี้กว่าจะเสร็จตอนนี้กี่โมงเพราะว่าเมื่อกี้ทำเสร็จเสร็จแล้วก็เลยพักไปประมาณครึ่งชั่วโมงตอนนี้ประมาณบ่ายสามบ่ายสามครึ่งนะครับก็จะเป็นกินแบบรวบเลย เที่ยงเย็น หรือเย็นอาจจะมีตบท้ายอีกนิดนึง ก็ อันนี้ก็เป็นเนื้อปลานะครับ ทำเสร็จ แล้วเอาไป แช่ช่องฟิต อันนี้ทำไมทำแจ่วสองอันคำล่า
อันนี้แจ่วหวานอันนั้นแจ่วส้ม
นี่เหรอ
ใส่มะนาวแม่
มันต่างกันยังไงเนี่ย
ก็อันนี้ใส่มะนาว
มะนาว
แล้วก็อืม
เป็นสูตรหรือเปล่าเอาวางไว้ตรงนั้น
ให้มันเป็นแจ่วส้มไง
นะอันนี้หวานเนาะ
อืม
อันนี้ชิมหรือยัง
ชิม
พี่ยังไม่ได้ชิมนะลองลองชิมดูสิเป็นยังไง
ชิมแล้ว <laughs> ชิมแล้วแซ่บ
เดี๋ยวพี่ชิมก่อนเพราะว่าพี่ปกติเวลาทำกับข้าวไม่ค่อยชิม อืมแต่มัน มันเป็นยังไงวะ <laughs> ก็จะมีเนื้อปลาลูกลูกชิ้นหมู แล้วก็เส้นร้อนแล้วก็เห็ด ก็ผักรวมมิตร
เปิดไฟตรงไหน
อ่าเปิดไฟตรงนั้นนะ
กดค้างบ่
ใช่ใช่
บ่ได้
อ๋อ
เราต้องเปิดตัวนี้ก่อน
เดี๋ยว ยังยัง หม้อไอเตาไฟฟ้านี่ก็ เอามาใช้งานอย่างอื่น ก็ไม่เคยใช้ตัวนี้เลยเอาลองลองยกตัวนี้ขึ้นหน่อยสิเมื่อกี้มันติดอยู่นะ เอา ลองขยับดู
ขยับ
เอาขยับปลั๊กไฟดู
ยาน
เออนี่ไง
อ่า
อืมเอากดอีกทีหนึ่งเอาละ นึกว่าจะไม่ได้กิน มันต้อง เอาแล้วมันเร่งตรงไหน มันต้องใส่อะไรนะตรง ตรงนี้ซุปอืม ใส่ตรงซุป อ่ะ
เริ่มพิธี <laughs>
<laughs>
ให้พี่เป็นคนปิดคลิปดีกว่า
ก็ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาต กินจุ่มสองคนนะครับ นี่ก็ไม่ได้เยอะนะ น่าจะหมด
อืม
อ่าไม่ไม่ได้เยอะ ก็ขออนุญาตกินจุ่ม มื้อเที่ยงควบเย็นนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สบายดีจ้า